เอา ไรหรอ ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ภูเขา
แค่ส่วนห้ามั้ง
ไฟไหม้แบบนี้เลยเหรอโอ้โห โอ้ อยากไปทำ อยากทำที่บ้านจัง
อ่า สาระ
นี่ไงบ้าน นี่ไงที่บ้าน
มาครับเด็ก
โอ้อยากทำมากอ่ะ
เออ
มันต้องไปซื้อก่อนไหมอ่ะ
ไม่ครับล่าสุดเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาขึ้นมาได้ไงบอกว่าได้ไง โอ้โห เอา เฮ้ย ลงมาไต่กวนเหรอ
โอเคสดห้านะครับสดหกนะครับผม โอเคแล้วก็มากันแล้วนะครับผม แรงๆนิดนึงผมขออภัยด้วยนะครับผม คอมผมทำงานหนักมาก นั่นคือ Resource Pack กับเอ่อ
โอ้แต่น้ำร้อน
อะไร Resource Pack กับไอ Shader นะครับผม แต่ผมเน้นภาพสวยอยู่ตอนนี้ อ้าวผมไม่ซื้อ วี ไอ พี ผมไม่ซื้ออะไรเลยนะครับผม เป็นคนธรรมดา เป็นคนเอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไหนลูกโป่ง
แห่ ทอง วินั่นน่าสงสัยจริงไอ้ทอง ไม่เห็น โอ้ตายไปหนึ่งแล้ว
พี่ไบ
โอ้ลิเช่
เราไม่ได้กดนะ
โอ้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 ฆาตกรฆ่ารัวๆมาก เฮ้ยทอง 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 ทอง เฮ้ยทอง อีกทองก้อนหนึ่ง ทองอีกก้อนหนึ่งเย้
ดู
ทองก้อน
เราไม่ได้กด
หนึ่ง
มันดังเองนะ
แล้วก็พอละแจ
มันดังเอง
โอเคได้โบมาแล้วนะครับผม <coughs> โอเค ฮัลโหลได้ยินป่ะครับโอ้ย โอ้ แน่อย่าไปคิดว่าเก่านะไอ้ตูดไอ้กระเทย <laughs>
นี่
ไม่รู้นะว่ามันได้ยินเปล่า
พี่ไบร์ทมาดูกุ้งกันเร็ว
โอเคไม่ก็
สงสัยกุ้งมันออกหรือยัง พี่ไบร์ท
เอาไปยาเอายาก่อนดีกว่า ถ้าตกไปตายนี่เกมจบเลย เกมจบง่ายจุงเบอร์ เอาอันนั้นกูไม่ได้ฆ่าเว้ย
อ่ะ
โอ้ยสโนเน็ตฆ่าคนได้ก็เฮีย ติดสโนเน็ตห้าวินี่
พี่ไบร์ท เรามาดูกุ้งกันด้วยกันไหม
ได้ไหม เอ้าอ๋อยังติดอยู่โอเคมา ว้าเซตโจ สิบสี่วินาทีก็เอาครับ จะได้ฆ่าคนแบบสบาย
อันนี้คืออะไรเนี่ยนาเกต นาเกตครับมันคืออะไร
อายเดี๋ยวแตกอันนี้เป็นเหยื่อใส่น้ำเหยื่อใส่แก้วน้ำไม่ใช่ไม่ใช่ของเล่นเอาไปเก็บเลยอันนี้เป็นแก้วน้ำ
นะผมอุ้ยทอง
แก้วน้ำใช่ไหม
ใช่
อืม อย่าเล่นเลยเดี๋ยวแก้
เฮ้ยมันรู้แล้วผมเป็นไรผมเป็นไรมันรู้แล้วอุ้ยโดโมเดอร์ด้วย โมเดอร์ด้วย เฮ้ยอืม
ดูไอ้ตัวนี้นี่ไหน
อืมไม่ต้องอ่ะไม่รอดหรอก โซโลเน็ตเอาไปทำแป๊กเองดิ
พี่ไปเลย
อืม อืม เอาติดสโลเน็ตเสร็จโจดิ
โอ้
เหลือสองคน
โอ้
easy มากเดี๋ยว เคตรงนี้ น่าจะพออยู่ ผมจะได้เห็น frame rate ด้วย Easy win นะครับผม Easy win อ๋อจะจะจะอ่ะได้ได้นะอันนั้นนั่นน่ะอันนั้นนั่นน่ะไปไหนอ๋อพี่มาอืมอ้า ครับผมผมเป็นโมเดลที่ยากมาก Dealer E Detective นี่เป็นอ้าว you install install นะครับผมนี่ resource pack ของ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ไอคลิปเก่าๆมันเป็น ไอ ดี ปลอม ตอนนี้ผมมี ไอ ดี แท้แล้ว ถามว่าทำไมไม่ได้เซิร์ฟเป็น c ขีด dot net เพราะผมซื้อต่อรหัสไงครับผม ซื้อรหัสต่อคนอื่นนะครับผม แล้วเขายังไม่ยอมบอกอ่ะ เพราะเขาอ่อน ตามจริงซื้อตั้งนานแล้วแหละ แต่เซิร์ฟนี้ไม่โดนแบนไง install อีกแล้วอยากเป็นฆาตกร เซิร์ฟแบบนี้เป็นฆาตกรทีไร ชนะทุกที เป็น murder ทีไร ชนะทุกที เป็นอะไรก็ชนะหมดอะยกเว้น install คนธรรมดานั่นแหละ เก็บทองแป๊บเดียวได้สี่ก้อน ดีใจจุงเบยนะผมเฮ้ยชิอ้าวเอ้ยผมรู้สึกแล้วไม่ต้องโดด ใครบอกว่าวะ เอ้ย เบสแอนโล
อ่ะเก็บเอวเก็บเอวเร็ว
ชับอืมเร็ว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 รู้สึกไม่ต้องเล่นละไม่เล่นละ
นักเก็บเอาหา
ตามจริงก็เข้าได้แหละแต่แค่เข้ายาก
หนูเดินมาให้หนูเลย
เออ
ตอบปุ๊บก็
ชีมี
วางอ่ะ ว่าไม่เก็บ วางไว้ตู้เลย
เอ้ยไงทอง
อะไรอ่ะวางวางวางอะไรอ่ะ
กระเป๋า
เนี่ย
เป๋าของพุทธ
ทำไม
หนูนะอยู่ดี
โอ้ฆาตกรรัว
หนูก็ล้มเจ็บ
ๆฆาตกรโรคจิต
ไม่เจ็บ
อ๋อนักเก็ตวางไว้วางไว้ไม่ดีเอง
อืมแล้วเก็บวางเหรอ
ใช่เพราะว่านักเก็ตเก็บเก็บกระเป๋าหนูเอาใส่
ผมเอ้ย
เอาใส่ในตู้แล้วก
เอ้ยคุ้นคุ้น็
เอ้ยเออแล้วกระเป๋าพุทธก็ก็ก็เอาใส่ไว้ในตู้ไม่หมด
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยว
ใส่ไม่หมดใช่ไหม ไปเก็บไปเซเว่นตอนไหน
เก็บทอง
เดี๋ยวค่อยไปยังไม่ไปตอนนี้
เก็บทองไปทำเงินทำกินทั้งทองงานนี่ใครเก็บเงินเก็บทองเก็บเอาไว้กินปลากาแก้ว
ยังไม่ไปตอนนี้ใช่ ได้
ปากกาแก้ว
เลย
คิดอย่างกับคนบ้า
อัน
เออ Minecraft Detect
อุ้ย
World นี่มันเล่นยากกว่าที่คิดแฮะ
เฮ้ย
ว่า skin Steve here
โอ้ย
เหมือน skin ไม่โหลดนะครับ
เป็นสีได้อะ
เฮ้ย install อีกอะ
Control อันฟินิช
เบื่อจริงน่าจะซื้อ วี ไอ พี เลยเฮ้ยไม่เอาดิ เอ็ม วี พี บวกเลย
โอเค นี่
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าเออ
อีกอีกปุ่มหนึ่ง ปุ่ม
จะดำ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 ฆาตกรต่อเนื่องโอ้โหไม่ใช่ฆาตกรนี่หว่าเป็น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 อะไรอะเออเขาเรียกว่าอะไรอะตกไปตายเองควาย นี่มันดูแพ้แน่ แน่ แน่เจอฆาตกรหนีแทบไม่ทัน อ๋อ ย้ายไม่ได้
กดติดนะ ไป
<laughs> มีอะไรมั่งเนี่ยโอ้ โอ้ฆาตกรต่อเนื่อง ชวบ ชวบ
เอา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  เนี่ยมันจะเป็น เฮ้ย
โดดวิ่งเล่นแถวนี้แหละ
จับหัวแล้ว
อ้าวดีเอฟทีตายหรอ
แม่
โอ้
ช่วยดูให้หน่อย
โอ้ยเหี่ยวชมพูไม่น่าไว้ใจเลย
คำตอบ
เอ้ยหินเป็นป่ะเห็นคนหนีหินด้วย
แต่ก็ไม่ไหวแล้ว
โอ้น้องหนไปเก็บธนูได้เลย ไปเก็บธนูก่อน
ระดับไอ
อ๋อเห็นแล้วใครเป็นเออไอหญิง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 
โอ้ย
เอาเห็นแล้วใครเป็น
ไม่เก่งครับ พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทกลับหัว
ครับ
ในคอมนู้นอ่ะ
อ่า
มันกลับหัว หนูทำไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
ว้ากูไปแล้วเวิร์ดเอาตายหาแล้วไม่ต้องเป็นกูเลยวะเออ
ก็ให้กูทำให้ แม่ปุ้ม
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูไม่รอดแน่เลยอ่าอ่า
ไม่
อ่า
ดูนะกูเป็นเฉย เออทำไม่ได้ด้วย
มันจะ
ทำไม่ได้
มันจะอะไรนักหนาเนี่ย เออ ไม่เชื่อป่ะได้เป็นคนธรรมดา นั่นไง คนอย่างเซิร์ฟเอาเห็นแค่เงิน อุ้ยทองสองก้อนโอ้โหสามก้อนอย่างเยอะ โอ๊ยเออจะตก เออเออจะเออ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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย ไม่
ก็ยังทำไม่ได้เลย
ปรับกราฟิกดีกว่า frame rate จะขึ้นหน่อย
ด้วยกูทำให้
สิบสามพอโอเคลื่นนิดนึง
ดีเลย
เมื่อกี้สิบหก โอเค
กดเอาบอล
สามพอโอเค ผมชอบเซิร์ฟแห่งนี้นะ แต่ประเด็นคือ เฮ้ยอะไรเป็นป่ะ เห็นยาศพงี้แหละ
อุ้ย
ใครที่เป็นฆาตกร
เฮ้ย
ผมไม่อยากเป็นคนนั้นผมไม่ใช่คนนั้น คนนั้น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 อะ ก็ว่าทำตัวแปลก ไม่ติด speed ไอดี
ครับครับ
ยิงสามไม่เป็นไรผมใส่ shader มาแล้วไม่เป็นไร แฮ่ อันนี้ game mode แล้ว
อ๋อต้องดูอย่างนี้ พี่บาสเองนะ
เธอควาย
กดเอาลอง
Before before
เออ
ครับผมผมจะเล่นไหมเฮ้ยชุบ เปล่า เฮ้ยชิบโอ้โห อืมอืม ตีดืดดืดดืดอ๋อ
จะกินบาย บายบายบาย จับเป็นบายบาย
เอาแค่สิบพอดีไหม
จับเป็นบายบาย
frame rate เยอะๆจัดไปเลย
โอ้โห อะไร
โอเคมา
โอ้ย
โอ้ยคานิกิคานิกิในเรื่องโตเกียวกูมาจะได้ไง
อะไร อ้าว เดี๋ยวผมไม่ทำ ต้องให้พ่อ ต้องให้พ่อเราทำให้
ดีแท้ผมชื่อโอ้ยเสียงเกมดัง
อ่ะ ดูแบบนี้ ดูดีนะ เขียนให้ดู อ่ะ
เสียงดัง
แกเข้าห้องน้ำไป
เสียงอะไรไม่รู้โคตรดัง
ลืมปิด ลืมปิด คอม ก็เดินเข้าห้องน้ำ เดิน
เออนี่แหละ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกโอ้ยหูอื้อ อ่ะ ไม่ใช่อยู่ดี
ลืมปิดคอม
ขึ้นรถมาเจอฆาตกร บอกร้องบอกร้องบอกว่าร้องว่า
เฮ้ย
โหย ธนูอยู่ตรง กลางเหรอ อืม ไปธนูดีกว่า
กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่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 กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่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  ดูพี่ไว้พี่ไว้ลืมปิดคอม
โอ๊ะ
ดู ก็เดินไปแล้วเนี่ยเลย
อ๋อฮะ อะไรสิ โอ้ยถ้าเป็นคลิปธรรมดาตัดต่อไปแล้ว ให้มันสนุกสนุก
ก็มาดูกันแล้ว อย่างกัน